สวัสดีครับ Joae Channel สูตรหวยคำนวณ วันนี้มาตามสูตรเด่นบน สูตรเด่นบนแม่นๆ สูตรเด่นบนแม่นๆ เดินมาแล้วหลายงวดครับ มีหลุดอยู่หนึ่งงวด งวดที่ออก 202 สูตรให้เด่น 3 4 5 ผลออก 202 งวดนี้หลุดนะครับ หลุดงวดเดียว แล้วก็งวดที่ผ่านมา งวดที่ออก 446 นี้ก็กลับมาเดินต่อครับ ก็เข้าไปที่เลข 4 แล้วงวดที่ผ่านมาก็ให้เด่น 012 012 ผลออกอะไร 012 ผลออก 951 951 ก็เข้าไปที่เลข 1 ครับ สูตรนี้ก็กลับมาเดินต่อ ก็เข้าไปที่ 1 ครับ สูตรนี้ยังไว้ใจได้อยู่ กลับมาเดินต่อ ส่วนกระดาษก็หมดแล้วครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกระดาษใหม่ครับ กระดาษหมดหน้าแล้ว เดี๋ยวสูตรนี้ขอเปลี่ยนกระดาษใหม่นะครับ สูตรเด่นบน ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ของรัฐบาลไทยครับ สูตรเด่นบน สูตรเด่นบนแม่นๆ สูตรเด่นบนแม่นๆ สถิติก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยาว แต่ก็มีหลุดอยู่ครั้งเดียว ก็ไว้ใจได้อยู่ครับ ยังเดินต่ออยู่ ก็กลับมาเดินต่อ หลุดหนึ่งครั้งก็กลับมาเดินต่อ แม่สูตรถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านั้นก็จะรู้นะครับ แต่คนเข้ามาใหม่ก็อาจจะไม่รู้นะครับ สูตรนี้ครับ ก็นำหลักหมื่นนะครับ นำหลักแสน นำหลักแสนกับหมื่นมาตั้งครับ หลักแสนคืออะไร หลักแสนก็คือ 7 4 6 3 บวกได้เลขคงที่คือเลข 7 ครับ 7 7 7 7 บวกตามหลักลงมานะครับ 7บวก7ได้ 4 4บวก7ได้ 1 6บวก7ได้ 3 3บวก7ได้ 0 จากนั้นก็ร้อยมาลัย ลงมา 4 1 เป็น 5 1 3 เป็น 4 3 0 เป็น 3 ร้อยมาลัยลงมา 4 4 5 ก็เป็น 9 4 3 ก็เป็น 7 9 7 ก็เป็น 6 6 ก็เดิน ไป2ครั้ง 6 ก็เป็น 7 เป็น 8 สูตรนี้ก็จะได้เด่น 6 7 8 ครับ เด่น 6 7 8 ตัวไหนจะมาครับ 6 7 8 ครับ สูตรนี้ครับ 6 7 8 ประจำ วันที่ 16/11 ครับ สูตรเด่นบนแม่นๆ 6 7 8 ครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ